สวัสดีค่ะ นี่เราจะไปเที่ยวทะเลกันนะคะ แล้วก็เก็บชุดนี่ชุด นี่
วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด ตุลา วันพรุ่งนี้จะเดินทางไปเที่ยวทะเล พาคุณนายไปแลบ ไปเยือนทะเล
นี่
แต่จะเก็บของ พอดีพี่เขาให้เราเก็บมะละกอไปด้วยพอดีที่บ้านมีมะละกอ เดี๋ยวเก็บมะละกอไปฝากพี่เขา
<laughs>
พอกดหยุดก่อน
อ๋อ ไปทะเลนึกว่าจะได้กิน เอ่อ อาหารทะเลจะได้กินอะไร ส้มตำเหรอ
แม่นแล้ว
ส้มตำกับลูกชิ้นย่างเหรอ
มาม่า
โอ้โห
เก็บมะละกอไปเยอะๆเขาว่างั้น ไปฝากเขาด้วย แล้วก็ปลูกเองกับมือครับ
นี่
เยอะๆสักหน่อย
ส่งเขาให้หน่อย นี่ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยใส่อะไรนะคะ เกิดเองค่ะ
เยี่ยวใส่
<laughs>
เอาเยอะๆสักหน่อย โอเค เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปเก็บของกันต่อครับ นี่นะครับ เราก็เก็บมะละกอไปฝากพี่เขา แล้วก็ไปทำกินส้มตำด้วย
นี่ส้มตำกับลูกชิ้นย่าง
ครับ ใช่เดี๋ยวไปหา ซื้อมาม่าข้างหน้าโอเคครับ ไป
ก็ตอนนี้นะครับ แม่บ้านเก็บของเรียบร้อยแล้ว ก็จะมีเสื้อผงเสื้อผ้า เพราะว่าเราจะไปเที่ยวสามวันสองคืน เราจะมีกล้องถ่ายรูปนะ ที่เหลือก็จะเก็บขึ้นรถไปแล้วนะครับ ตอนนี้เวลาสามทุ่มครึ่ง แม่บ้านก็เตรียมนอนแล้ว เปิดแฟลชใส่กล้องทำไม
อ้าว ก็เธอมาให้เปิดไฟฉาย
จะนอนยัง
สวัสดีจ้า
โอเคครับ เวลาที่สามครึ่งครับ แม่บ้านเก็บของ พร้อมยัง
ยังไม่พร้อมเลยเอาข้าวเหนียวอยู่
พี่จะสเลครับหนึ่งหนึ่งข้าวเหนียว
นี่
หนึ่งข้าวเหนียวไปด้วย ตั้งแต่ตีสามเลย เดี๋ยวเรามาขนของไปใส่รถก่อน อันนี้ก็จะเป็นพวกโต๊ะเก้าองเก้าอี้แคมปิ้งครับ ที่เราเตรียมไปใส่เตรียมไปด้วยเผื่อได้ไปนั่งในชายหาด แล้วก็เป็นมะละกอ แล้วก็มีอะไหล่รถที่เราจะไปทำด้วย โอเค เดี๋ยวเดินทางก่อนครับ ในเวลาแล้วครับ ตีสามเกือบจะห้าสิบ เราออกเดินทาง
ก็ตอนนี้นะครับ เวลาตีสามสี่สิบกว่าละ เราออกเดินทาง รถถนนกำลังโล่งๆเดี๋ยวรถจะติดก่อน ดูรถโล่งจัด โอเคครับ ใกล้ถึงแล้วนะครับ ใกล้ถึงอู่พี่กันแล้วนะครับ อันนี้แวะ พักรถแป๊บหนึ่ง ขับยาวๆเลย แอบแป๊บหนึ่งถ่ายรูป ก็ ระหว่างรอแม่บ้านเข้าเซเว่นนะครับ ก็จะมีแหนม ทอดแล้วก็มีข้าวเหนียวแม่บ้านนึ่งมา กินข้าวเหนียวรอ นิดนึงก็ถึงละแต่พี่ก็น่าจะยังไม่ตื่นเพราะว่าหกโมงครึ่งอยู่ แต่จะไปนั่งเล่นชิวๆทะเลกัน โอเคครับ
แซ่บไหม
ถึงแล้วครับแซ่บอยู่
<laughs>
ถึงแล้วหน้าอู่เดี๋ยวรอพี่เขาตื่น ไม่กล้าโทรไปปลุกเกรงใจแล้ว ทำด้วยเสร็จก่อน
อ้าว
ไปแล้วเขิน ร้อยหนึ่งใช่ไหม ร้อยหนึ่ง ไอ้นี่ จี พี เอส เก้าสิบผมว่ารีเลย์สิบ เก้าร้อยหนึ่งคงที่ไหม
อ่าเดี๋ยว
อันนี้คงที่ใช่ไหมพี่
ใช่ใช่
คงที่ ไม่ร้อยหนึ่งอันนี้ จี พี เอส แม่งเก้าสิบแปดสิบเก้า
เดี๋ยวลองร้อยยี่ไหม
ลองลองร้อยยี่ดู ถ้าร้อยยี่สิบอันนี้น่าจะขึ้นสักร้อยสิบ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
คงที่ไหม
อ่า
ร้อยเจ็ดร้อยหก ร้อยแปด
ประมาณเนี้ย
ประมาณนี้ร้อยเก้าก็รีเลย์สิบ
สิบ
ประมาณสิบ โอเคเดี๋ยวเรามาใส่เฟืองท้ายแล้วก็เรามาเดินดูใหม่วัดดูใหม่ เนี่ยครับเฟืองท้าย ยู สาม เอ้ย ยู สี่ สามจุดสาม ใส่เอานิว ไงพี่ สามสามหกเหรอ เฟืองท้าย หลังจากเปลี่ยนเฟืองท้าย วัด จี พี เอส ใหม่ จะยาวขึ้นเยอะ
ยาวเยอะ เราลากสามได้เลยอ่ะ
เออประมาณวันนี้ผมเปลี่ยนเป็นสี่แล้วเนี่ย
ยาวอ่ะ
ยาว <laughs> ก็ถูกใจอ่ะ
ยาวอ่ะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เอาความเร็วร้อยหนึ่งนะเอ้ยมันขึ้นเนินว่ะ
นี่รถว่ะ ไปเรื่อยๆ
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ หลังจากเปลี่ยนเฟืองท้ายครับมา test มา test รถดูว่าความเร็วมันเพิ่มขึ้นในรอบเครื่องที่เท่าเดิมหรือเปล่า อาจจะมันก็ต้องเพิ่มขึ้นแหละแต่ว่ามันไม่รู้จะเพิ่มขึ้นเยอะเปล่า สองพันห้ายัง
ไอ้เหี้ยรอบเครื่องแค่สองพันหนึ่ง
สองพันหนึ่งอันนี้
วิ่งร้อย
สองพันหนึ่งอันนี้ไปไปร้อยสิบแต่เท่าเท่ากับเมื่อกี้สองพันห้า
โหประหยัดเยอะเกิน
เท่ากับเมื่อกี้สองพันห้า ที่เราดูอ่ะเราดูเมื่อกี้มันร้อยเก้าร้อยสิบมันวิ่งสองพันห้า
เออเออเดี๋ยวเอาใหม่ไปยาวๆหน่อย
เดี๋ยวจอดเอานี่ก่อนดีกว่าพี่เดี๋ยวเสื้อผ้าผมเปียก
ข้ามด้วยก่อน
อ่าได้นะ ไปแล้วที่พัก วันนี้พักโรงแรมครับ รีวิวที่พัก ชั้นห้า
แสดงว่าเดี๋ยว คืนนี้คือต้องดูแลกันอยู่นะ
รีวิวห้องเชือด รีวิวห้องเชือดครับ
ไปข้างนอก รื้อที่นอน
รีวิวห้องเชือด <laughs> เสร็จกู
เชือกเริ่มออกนะครับบนเวทีเป็นการสู้กันระหว่างมวยจากทางภาคใต้กับมวยทางภาคอีสานนี่ขึ้นมาจอแล้วครับมุมแดง มวยจากจังหวัด
ว่าไงจ๊ะ ที่มาสองกับสาม รีวิวห้องพักครับ ห้องพักสวยสะอาดด้วย เดี๋ยวให้ดูห้องน้ำ นี่โคตรสะอาด มีเครื่องทำน้ำอุ่น มีสบู่แชมพูให้ มาดูวิวข้างนอก ก็ห้องพักจะอยู่ห่างไกลทะเลนะครับ แต่ว่าผมไม่ซีเรียสมาทำธุระกับร้านพี่นี่ก็จะมองเห็นรถตัวเอง บรรยากาศก็ค่อนข้างดี
โดน ยังไงวันนี้ก็โดน แม่เสือสาวในตาสวย
แต่งตัวครับไปเที่ยวทะเล
สวยไหม
ก็หลังจากเอารถไปลองนะครับ ยังไม่ได้ลองเต็มที่เนื่องจากฝนมันตก ก็เลยตัดคลิปจบไปก็เลยกลับมาไปซื้อของ มาอาบน้ำอาบน้ำแล้วก็จะเตรียมไปนั่งที่ทะเล ตอนขับรถไม่ได้ถ่ายบรรยากาศเดี๋ยว จะไปถ่ายบรรยากาศให้ดูตอนนี้ เวลา สี่โมง เกือบครึ่งแล้ว เดี๋ยวไปเตรียมตัวกับพี่เขาเจอที่อู่แล้วก็ ไปเที่ยวทะเลกันต่อ โอเคครับ
แต่มองสาว
รถโคตรติด
ขยับไปเป็นทีละน้อยทีละน้อยทีละน้อย ว้าว เธอไปยืนตรงนู้น เธอหันมา
เสบียงครับ อุปกรณ์ การช่างแล้วก็เสบียง บาย ถ่ายถ่ายวิดีโอ
<laughs>
มาเที่ยวอย่างหรูตำ
เออ ก็ส้มตำแล้วก็ลูกชิ้นย่างไงที่บอกไว้
นี่ปลาหมึกกุ้งอยู่นู่น
อ๋อเหรอ <laughs> มืดตึ๊บ อืม
เหี้ยมืดตึ๊บเลย
เหรอ
ไหนตกมัน ในที่บ้านตกไม่เห็นตกเลย
บรรยากาศโคตรดีเลยไอ้เย็ดเข้ฝนลิน เอาดิ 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 จะตกก็ตกเอาดิ ประชดอ่ะ
A few moments later.
ฝนตกค่ะ <laughs>
ย้ายย้าย
ก็จะมานั่งชิวๆริมเลซะหน่อย ฝนตกซะงั้น อดครับ
ย้ายเที่ยวย้ายเที่ยว
เจงเลย
ฝนตกนะครับวันนี้กลับย้ายมากินที่ร้านพี่เขา เป็นไง โชว์โชว์สเต็ปตำ เฮ้ยพี่ขี้โกงด้วยวะ
ครับ
พี่ขี้โกงกันด้วยวะ เฮ้ยเป็นไงวะ ได้ปะ เฮ้ยพี่เก็บภาพขอเก็บหน้าเก็บภาพบรรยากาศหน่อยเอามาเที่ยว
เอาผ้าเอาผ้า
ขนฟ้าวันนี้เป็นไงพี่
โอ้โหแม่ง
<laughs> มือมือ
กระโชกแรง
มือย่างมือหนึ่งนะ วันนี้พี่เป่าเป่าเป่าเทียนมั้ยเนี่ย
ย่างหอยย่างหอยที่เป่าตะปีเลย
วันนี้ให้เมียเป่าแทนมั้ยเมียเป่าเทียนนะ
ถ้าไม่ได้กินย่างหอยนี่คือมาไม่ถึงระยองนะเว้ย
หอยย่างใช่ไหม
เออถ้ามาถ้าไม่ได้กินย่างหอยคือมาไม่ถึงระยอง
ปกติบ้านผมเขาเอาไปลวกเอา
เออนี่แหละคอยดูดิ ของแท้
ของแท้ครับกินหอยแรงดีอันนี้ไข่ไข่หมึกไข่หมึกของดี
ของไข่หมึก
หมกไข่หมึก ภาพบรรยากาศนะฝนตก ไม่เอาไม่ ไข่ปลาหมึกย่าง ของแท้แน่นอน
ร้อนร้อนร้อน
มา ฮะ มา มาตั้งไกล มาตำส้มตำ มาทะเลแต่มากินส้มตำแต่ว่าหมดนะ โคกแรกหมดไปแล้ว นี่ไข่ปลาหมึก ขายดีจะต้องตำอีกครก เป็นหลักฐานได้ปะ เฮ้ยกูชนบ้างดีกว่า ชน ชนเลยพี่ระยองเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย พี่ ผมว่าถ้าพักหนึ่งเดี๋ยวพาไปส่งโรงพยาบาล สรรหามาเล่นนะ พี่เบิร์ดเดย์ กี่ทุ่มแล้ว กี่ทุ่มแล้วกี่ทุ่มแล้ว มาจะเกิดจึงมาเกิด เฮ้ยอธิษฐานก่อนอธิษฐานก่อน ตอนนี้กูเป่าเทียน โอ้ยไม่ได้ เออ พูดไปเลยบอกว่า พูดไปเลยให้เมียเป่าเทียนให้กูก็ว่ากันไป
เดี๋ยวมึงอธิษฐานยัง เอาอธิษฐานก่อน
เขาเขาคิดไปเขาคิดไว้แล้วแหละ
เออ
เอ๊ะ คืนนี้เซ็ตกู คืนนี้เซ็ตกู โอ้ เอาแกะแกะเลยเอาถ่ายคลิปอยู่จะได้รู้กันไปมันเป็นไร เอาแกะเลย สองสองพ่อเมียเลยเหียใจ เอาแกะแกะเอาไม่แกะเหรอ คนรอดูก็รู้เลยเนี่ย
มีด้วยนะเว้ยเขาไม่หยอดวันพีชไม่ได้อ่ะ
อะไรวะ เสื้อปะ
นี่
ยางไปไหนวะ
ใครยังไม่มาต่อให้ดิ
โมเดล
จอดลูฟี่ไม่ได้ว่ะพี่
คืออะไรวะ
เอานั่นหนึ่งเอาเอาเอายาง
ไหน
อย่าไปแกะของเขา
ไป
แกะเลย ต่อไม่เป็นแล้วอ่ะเมา
นามินามิเหรอ
นามีนามีพี่
พี่พี่พี่ลูฟี่เหรอเนี่ย
เออ
หมดแล้วเนี่ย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 หมดเลยแต่พี่ไม่เกี่ยวพี่ไม่รู้เรื่อง
เออ
ระหว่าง
โห
อันนี้แบบว่า
อันนี้ต้อง
สามคนสี่คนมันอะลูฟี่นั่นเลย
ไม่น่าเชื่อแล้วเนี่ยเป็นเป็นติ่งอนิเมะนี่หว่า
พี่โดเรมอน
โดเรมอน หนักกว่าอนิเมะอีก
พี่โดเรมอน
พี่เด้อ อะไรอ่ะ แต่รถมันเป็นรถน้องนะพี่
เฮ้ยดีดีดีเดี๋ยวมันโอ้เดี๋ยวผม อ่ากินกิน
เออ เมียหมดแล้ว เมียหมดแล้ว เมียหมดแล้ว
ลืมตาไม่กันแล้ว
เออเมียผัวถามเมียไหวไหมนี่ฮะ เออเมียบอกยังได้อยู่ เมียบอกยังไงก็สู้นะจ๊ะ
พี่เหลียว หยุดหน่อยนะ
อะไรฟังเพลงฟังเพลง ฟังเพลงฟังเพลง
ขนาดผมถือโทรศัพท์โลโล่ยังไม่มองไม่เห็นเลย
เราจะเอาเธอไปโปรด
ถูกใจเขาละไอ้สองคนเนี้ย
A few moments later.
<laughs> แก้ว มันเป็นเรื่องของ
กูไม่ทันจะพูดเลยกู เรื่องมาสายแข็ง
มันมันเป็นเรื่องของสายแข็ง สายอ่อนอย่างเรา
เป็นแรงงานแปลกเว้ย
มันเป็นเรื่องของสายแข็ง สายสายอ่อนอย่างเราฟังไม่รู้เรื่องหรอก
เราไม่รู้เรื่องนะเป็นเรื่องของไอ้ข้อแต่ง
เราไม่รู้เรื่องหรอก มันข้อ
เป็นเรื่องของคนข้อแต่ง
ข้อ ข้อข้อเดิม ข้อเดิมข้อเดิมของเราฟังไม่รู้เรื่องหรอก
เป็นเรื่องของคนข้อแต่ง
นี่แหละคอแต่งของแท้
ไอ้เหี้ยกล้องเหมือนแม่งชนะแล้ว
ถูกใจ
เดี๋ยว ถ้ายกไปสองรอบไอ้เหี้ยกล้องไม่ยกรอบเดียวไอ้เหี้ย
ถูกใจเฉยเลย
รถรุดรุดรุดพ้นแล้ว
ใจเย็น